หนังสือเรื่องแนวทางสู่ความสุข โดย ดอกเตอร์อาจองค์ชุมสาย ณ อยุธยา จัดพิมพ์โดยบริษัท ฟรีมายด์ พับลิชชิ่ง จำกัด
ลิงสามตัว ลิงสามตัว ตัวแรกเอามือปิดตา มันจะไม่ดูความชั่ว ตัวที่สองเอามือปิดหู มันจะไม่ฟังความชั่ว ตัวที่สามเอามือปิดปาก มันจะไม่พูดความชั่ว ขอให้จำลิงสามตัวนี้ไว้ให้ดี และพยายามปฏิบัติตามให้ได้ ถ้าเราไม่ปฏิบัติตาม เราก็คงจะเป็นเหมือนลิงธรรมดาทั้งกายและใจ เป็นลิงที่ไม่ยอมอยู่นิ่ง กระโดดโลดโผนไปตามที่ต่างๆ ไม่มีความสงบจิตสงบใจ ลิงตัวที่หนึ่งไม่ดูความชั่ว มนุษย์เราจะนั่งปิดตาอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ได้ ดังนั้นเมื่อใดที่เราเปิดตา ให้ฝึกมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ที่ดี ให้เห็นความดีงามของทุกคน ให้เห็นความสวยงามในธรรมชาติ แล้วจิตใจของเราก็จะเบิกบานมีความสุข เราจะต้องเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความเมตตาต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิต จะไปไหนก็ให้แผ่เมตตาไปให้ทั่ว มีความคิดที่ดีต่อสิ่งรอบตัวอยู่เสมอ แล้วเราก็จะสามารถมองเห็นความดีอยู่ทั่วจักรวาล
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม